ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนมาจากเอ่อชมรมคอมพิวเตอร์นะครับ จะมาอบรมน้องๆปีหนึ่งเกี่ยวกับการใช้เครื่องคิดเลข FX เก้าหนึ่งหนึ่งES PLUS อ่าของ CASIO นะครับ ก็เอ่ออย่างที่เห็นหน้าตาของเราที่พี่จะมาใช้อบรมนะครับ เป็นตัวของ Simulator เฉยๆนะ มันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนของเครื่องคิดเลขของน้องๆ แต่ว่ามันมันก็การทำงานเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆว่า จริง ๆ แล้วเบื้องต้นเนี่ยการใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเขาใช้กันยังไง เครื่องคิดเลขนะครับ มันก็เหมือนเครื่องคิดเลขทั่วๆไปที่เราใช้กันเนาะมันก็กดเลขแล้วก็บวกกันเท่ากับมันก็ได้ออกมาคำตอบกด A C all clear กด delete ลบทีละตัวเนาะแต่ทีเนี้ยเนี่ยมันจะมีพวกของแถมเพิ่มเข้ามาอีกก็คือพวกนี้พวกปุ่ม calculate integrate square root อะไรพวกเนี้ยพวกนี้เป็นปุ่มที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อะไรไม่รู้ตัวอักษรสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีม่วงเนี่ยพวกนี้คืออะไร ก็การใช้เอ่อเขาเรียกว่า เครื่องคิดเลขนะครับ มันมีปุ่มให้ใช้หลายอย่างใช่ไหมมันเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ สมมติว่าเราอยากทำ square root ห้าเงี้ย แล้วก็เขียน square root แล้วก็ห้าไปปกติถูกไหมครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราได้ arc cos arc cos อยู่ตรงไหน arc cos อยู่ตรงนี้ครับไอตัวสีเหลืองๆนี่ สังเกตง่ายๆเลยก็คือมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาปุ่มนี้ shift เป็นสีเหลือง กด shift เสร็จปุ๊บ กดไปตรงนี้ก็ได้ arc cos ออกมา หลักการเดียวกัน ถ้าเราอยากได้เอ่อสมมติเราอยากได้เอ่อเนี่ย ตัว A ก็ได้ตัว A ตัวแปรชื่อ A แล้วก็กด alpha สีแดงได้ได้ตัว A ออกมา B C D โอเค แล้วสีม่วงกับสีไอสีฟ้าฟ้าเขียวๆนี่คืออะไร สีม่วงเนี่ยเอาไว้ใช้ในโหมดของตัว Complex Number นะครับ นี่ไอตัวเครื่องคิดเลขของเรามันจะมีหลายโหมด โหมด Computation ปกติ โหมดของ Complex Stat อ่าเลขฐาน Equation สมการ Matrix อ่าแล้วก็ตารางฟังก์ชัน แล้วก็เวกเตอร์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ไอตัวสีม่วงครับ มันเป็นของตัว Complex เราต้องกดที่โหมด แล้วก็เลือกว่า โอเค เราจะไปที่โหมด Complex นะจะคำนวณแบบเลขเชิงซ้อนกัน ก็สมมติผมอยากได้ห้าบวกสาม i ใช่ไหม ก็กดนี่ไปห้าบวกสาม i มาแล้วกลับไปแล้วหนึ่งตัว อ่า เท่ากับมันก็ออกมาเท่ากับนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ย อันนี้คืออะไร ไอ้รูป ไอ้รูปเหมือนทำมุมเนี่ย อันนี้คือเป็นของมุมนะครับ สมมติว่ามันเป็นรูปพิกัดฉากอะ่ะคือคือ สมมติว่าน้องอยากได้เวกเตอร์ขนาดห้าใช่ไหมทำมุมสามสิบองศา ก็ใส่รูปนี้เข้าไป หรือไม่ก็เราสามารถแปลงเป็นไอ้ตามหลักสูตรไอ้ที่มันเป็นไซไอ้ cos theta บวก i sin theta อันนั้นมันทำได้เหมือนกัน คือแปลงรูปเชิงขั้วนะครับ แต่ถ้าเราเขียนง่ายๆเราเขียนรูปนี้กันคำนวณ ครับผมไม่ต้องเขียนรูปเต็มๆ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นโหมดของเลขฐานนะฮะ ก็คืออย่างนี้ ฐานสิบก็หนึ่ง สอง สาม บวกหก ห้า สี่เอาคำตอบเจ็ด เจ็ด เจ็ด หรืออยากเปลี่ยนฐานใหม่ก็กด shift เหมือนเดิมครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นฐานสิบหกอ่ะ ฐานสิบหกก็ได้เลขนี้ออกมาแทนอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากแล้วเราไม่ค่อยใช้เรื่องของลบเลขฐานกันนะครับ เอ่อ คลิปนี้จะเป็นแค่เพียงการพูดเรื่องของพื้นฐานนะครับ จะไม่ได้ลงลึกของรายละเอียดส่วนมาก แต่ว่าคลิปต่อๆไปเนี่ย พี่จะมาสอนแค่เรื่องของเอ่อตัว complex ตัว matrix ตัว vector แล้วก็ equation นะครับ เพราะว่านี่คือตัวที่เราใช้กันบ่อยสุดแล้ว ส่วนตัวที่เหลือเราไม่ค่อยได้ใช้กัน ครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวส่วนของโหมดไอตัวโหมดหนึ่งนะครับ โหมดไอคำนวณปกติ ไอสิ่งที่เราทำได้ในโหมดของคำนวณปกติก็คือการบวกลบคูณหารเลขธรรมดานะครับ บวกลบคูณหารอ่า exponential ยกกำลังสองยกกำลังลบหนึ่งยกกำลังสามยกกำลัง n หรือเป็นหารากรากรากที่สองรากที่สามรากที่ n อ่าหา factorial หา log ฐาน n ฐานสิบ log ฐานธรรมชาติเอ่อทำเศษส่วน เศษส่วนคะ หา differential หา integrate เอ่อทำตรีโกณมิติ แล้วก็พวกตรีโกณมิติของไฮเปอร์โบลิกนะครับทำได้หมดเลย ก็ถ้าอยากได้ สมมติเราอยากได้ไซน์ห้าสิบใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ไซน์ห้าสิบเข้าไป แต่ว่าอันนี้ต้องดูก่อนนะว่าไอ้ไซน์ของเราเนี่ยมันเป็นไซน์ขององศาหรือว่าไซน์ของเรเดียนครับ แต่ส่วนมากแล้วมันจะ default เป็นว่าตัวขององศา ถ้าอยากเปลี่ยนให้มันเป็นเรเดียนก็ปรับใหม่ เออผิด นี่ set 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 up ติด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 สี่เสร็จปุ๊บ เราปรับให้เป็นเรเดียนเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ไซน์สามจุดหนึ่งสี่แล้วกันพายแบบพายแบบหลอกๆ อืม นั่นแหละครับ ประมาณนั้น ก็เปลี่ยนกลับก่อน เปลี่ยนกลับไปเป็นองศา เนี่ย กด shift โหมด เราสามารถ set up ได้ว่าจะเป็นอ่า degree radian gradient แล้วก็ fix sign norm พวกนี้เราไม่ได้ใช้ฮะ อืม มีอะไรอีก มีตรงนี้ฮะ เป็นพวกหาความน่าจะเป็น เอ็น พี อาร์ เอ็น ซี อาร์ นะครับ แล้วก็มีพวก จี ซี ดี แอล ซี ดี พวกหอรมอคลน แล้วก็ปุ่มพิเศษตรงนี้ shift เก้า นี่ข้างบนตัวสีเหลืองเป็นเคลียร์นะครับ เป็นพวก เป็นการสามารถเคลียร์ setup เคลียร์ memory ให้เป็นตัวของ default ให้ได้หมดนะครับ สมมติว่าเราไป ใช้พวกโหมด matrix อะไรพวกนี้แล้วเราเซตค่าค้างไว้ หรือไม่ก็ เผลอกดใช้ฟังก์ชัน solve อะไรเงี้ยแล้วมันจำค่า x มาแล้วโปรแกรมมันจะรวนๆหน่อยคำนวณไม่ค่อยถูก แล้วก็ลองมากด shift เก้าแล้วก็สามเท่ากับ all clear นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นเหมือน default ตอนแรกๆเลย แล้วพอเรากด solve คำตอบนั้นค่อนข้างที่จะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยกเว้นแต่ว่าสมการของเรานี่จะ ซับซ้อนมากเกินไปจนมันคำนวณช้าๆ ถ้ามันคำนวณช้าๆผมไม่ค่อยแนะนำส่วนมากถ้า ถ้าถ้าน้องจะกดใช้ solve นะครับพี่แนะนำว่าให้น้องควรจะแก้สมการให้ออกมาให้อยู่ในระดับที่แบบ ด้วยความสุดสามารถที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันให้ดูจัดรูปง่ายที่สุดครับ แล้วค่อยให้มันไอตัว calculator มันกด solve ให้ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะคำนวณนานมาก สองนาทีก็ยังไม่ออกครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ solve สำหรับสมการยากๆ อย่างยัดลง integrate อะไรเงี้ย โอเค สมมติว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้ห้ากำลัง ห้ากำลังสาม บวกสี่ เราก็สามารถใส่ห้ากำลังสามบวกสี่อันนี้กดเป็นปกติได้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าไอสมมติว่า เราเขียนพวกไอ คำนวณเศษส่วนอยู่อย่างเงี้ย แบบอยากให้มันอยู่ในรูปของ เรียกว่าไงทศนิยมเราคงไม่นั่ง หารเองถูกไหมครับ สมมติว่าแบบ อาจจะให้ตอบในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยคำตอบที่เราคำนวณมาได้มันเป็นเศษส่วนไม่อยากคิดเองทำไง แล้วก็มีปุ่มนะครับไอตัว เอส ดี อ่า symbolic to decimal ปะ สักอย่างคือเป็นทำให้อยู่ในรูปของตัวนี้ครับ ทศนิยม ก็จะกลายเป็น แปดสิบหกจุดแปดสามสาม ซ้ำ หรือเราอยากให้มันอยู่ในอีกรูปนึงเราก็ทำแบบนี้ได้ shift แล้วก็กดเข้าไปจะเป็นใช้ตัวสีเหลืองๆข้างบนนี้ครับ จะได้มาแปดสิบหก ของแล้วก็ เศษห้าส่วนหก ต่อไป โอเค น่าจะยังไม่ได้แนะนำเรื่องของตัว solve นะครับ ก็สมมติว่าเรามีสมการยากๆอย่างหนึ่ง สมมติยากมากคิดไม่ออก ไม่เอาไม่เอานี้ เอ่อ x x ยกกำลังหก บวกเก้า เท่ากับ เจ็ด เราแบบสุดปัญญาแล้วที่จะคิดออกเราก็จะเขียน shift solve แล้วก็เท่ากับไป เราไม่บอกว่าเราจะให้ใช้ x เท่าไหร่นะครับ ให้มันหา x ให้เราก็จะได้ออกมาว่า อืม x ของเราคือ หกพันแปดร้อย สามจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์สอง อย่างเงี้ยเลย ไม่น่าถูกต้องหรอ อ่ะ ไอที่ solve เมื่อกี้หายไปแล้ว โอเค เอาใหม่ x ยกกำลัง ยกกำลังหก บวกเก้า เท่ากับ เจ็ด shift solve อืม นี่ นี่เป็นคำตอบที่น่าน่าสนใจที่สุดละ สี่จุดหกสองเก้า เนี่ย น่าจะเป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือ อะไรประมาณนี้ครับผม <coughs> ก็ถ้าสมมติว่าน้องไม่มั่นใจเมื่อไหร่ใช่ไหมครับก็เนี่ย shift เก้า สาม all clear แล้วก็ สมมติอันนี้สมการง่ายขึ้นแล้ว x ยกกำลัง สอง บวก บวกเก้า เท่ากับ ศูนย์ shift solve เออ shift solve คำตอบมันออกได้สองตัว โอเคมันออกมาได้สองตัวมั้งมันก็เลยผิด หาไม่ได้ โอเค ลบ อ๋อ ลืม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  อืมมันยกกำลัง โอเคคำตอบก็ออกมาเป็น ตัวของ สามอะไรเงี้ย โอเค solve ผ่านไปแล้ว clear ผ่านไปแล้ว โอเค ตัวต่อไปที่น่าสนใจอีก สอง ตัวก็คือตัวของ const กับ conversion const เนี่ยเป็นการเรียกของค่าคงที่นะครับไอตัวเลขพวกนี้เนี่ยเราจะหามาได้จากตัวของแผ่น แผ่นหลังเครื่องคิดเลขครับ ที่มันจะเป็นไอ้กรอบๆสีฟ้าๆไอแผ่นมันจะมีบอกอยู่ว่าเอ่อ scientific constant shift เจ็ดเนี่ยมันคืออะไร ศูนย์หนึ่ง คืออะไร ศูนย์เจ็ด คืออะไร สิบ คืออะไร มันมีตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สี่สิบ ครับผม แล้วก็ถ้าเป็น shift แปดเนี่ย ก็ดูที่หลัง หลังไอตัวแผ่นนี้เหมือนกันครับผมว่าเราจะเลือกแปลงหน่วยจากหน่วยไหนเป็นหน่วยไหน ได้เหมือนกันครับ เช่นเอ่อกด ห้า shift conversion อยากเปลี่ยนเป็นจาก inch เป็นเซนติเมตร ห้า นิ้วเป็นเซน ก็ได้มาเป็น อันนี้ สิบสองจุดเจ็ดเซนติเมตรแบบนี้ครับผม แปลงหน่วย อืม มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็ลืมไปนะเราสามารถทำพวกตัวของ summation แล้วก็ production ได้เหมือนกัน อันนี้เป็น summation แล้วอันนี้เป็น production ครับผม ประมาณนี้ ส่วนไอ้ตัวพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะ มันเป็นพวกของแบบ มุมองศา ลิปดา ฟิลิปดาครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของ complex complex number เนี่ยก็คือเลขจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมจำนวนเชิงซ้อนก็ประกอบไปด้วยของจำนวนจริงกับ จินตภาพ นี่ที่บอกไปว่าถ้าจะใช้ complex number ให้ใช้กดสีม่วงก็ต้อง เปลี่ยนโหมดคือตัวนี้นี่เรามาใช้กันตรงนี้ อ่าแล้วถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าว่า อยากให้อยู่ในรูปเชิงขั้วเนี่ยประเด็นก็คือในเครื่องคิดเลขเนี่ยเราใช้รูปเชิงขั้วกันแบบนี้นะฮะก็คืออย่างนี้ Complex number รูปปกติคือ a บวก bi แต่ว่าถ้าแปลงเป็นในเชิงขั้วเนี่ยสูตรก็คือประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าเราจะเขียนในเครื่องคิดเลขอ่ะเราไม่ต้องมานั่งไล่เขียน cos theta i sin theta พวกนี้มันช้านะครับเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราให้ใช้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี่ยไอ้ที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เอาตัวเลขที่จะคูณข้างหน้ามาแล้วก็ใส่มุมเข้าไปเลย ก็ได้คำก็เป็นแปลงเป็นรูปเชิงขั้วนะครับ สมมติว่านี่คือสมมติว่านี่คือคำตอบของเราของในสมการแล้วใช่ไหมครับสามารถกด shift แล้วไปที่โหมด complex ได้ เราสามารถเลือกเปลี่ยนจากคำตอบของเราเนี่ยให้กลายเป็นรูปของเชิงขั้วได้นะครับก็คืออย่างนี้ answer ของเราจะเปลี่ยนเป็นรูปเชิงขั้วไอ้คำตอบเมื่อกี้ของเราได้เปลี่ยนมาเป็นรูปเชิงขั้วเรียบร้อยครับเอาไอ้นี่ไปใส่แล้วก็อันนี้ไปอยู่ในของ theta แทน แบบนี้ครับ part นี้จะ ใช้กัน เยอะส่วนในของ circuit นะครับ อ่าอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ใช่ไหมครับโจทย์ข้อนี้ถ้าน้องอยากลองฝึกทำก็ลองฝึกทำมันก่อนครับก็คือ ห้าบวก สี่ ไอ ลบ เจ็ด ไอ คำตอบให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วนะครับ ก็ลองกด pause ไปกดเล่นกันดูก่อนก็ได้ ใส่วงเล็บไว้จะได้ถูกๆ ตอบอย่างมั่นใจยังไม่ถูก ชุบ อยากได้อยู่ในรูปเชิงขั้วโอเคนี่ ตอบ เอามาเป็นคำตอบนี้นี่คือคำตอบของสิ่งที่เราต้องการหา ต่อไปเรามีสองตัวนี้คูณกันแล้วอยากให้อยู่ในรูปของ a บวก bi ใช่ไหมครับก็ทำเหมือนเดิมนะ ชึบ ศูนย์ คูณกับ ยี่สิบสี่ มุมศูนย์ ยี่สิบสี่มุมศูนย์เสร็จปุ๊บออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็น อันนี้หรือยัง กับ โอเคทั้งสองอันเหมือนกันเพราะว่าเป็นมุมศูนย์นะมันไม่มีตัวของ part ส่วนของจินตภาพก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป๊ะ ถ้าสมมติผมลองเพิ่มอ่าเป็น มุมสามสิบล่ะ บวก คูณดิ คูณ ยี่สิบสี่ มุมศูนย์คำตอบที่ออกมาคือ เจ็ดสิบสอง square root สามบวก เจ็ดสิบสอง i แต่ว่าโจทย์เออโจทย์เขาบอกให้มันเป็นอันนี้แหละอืมเนี่ยคำตอบละไม่ต้องแก้หรอก ในคำตอบนี้เป็นคำตอบก็เสร็จสิ้นครับผม นี่คือทั้งหมดของพวก part ของ complex number ครับผม อ๋อลืมไปครับมันมี part ของตัว conjugate ด้วยนี่ นี่ conjugate Conjugate ก็คือการ ก็เรียกว่า เปลี่ยนไอตัวเครื่องหมายให้เป็นส่วนของส่วนกลับครับ เช่นมันเป็นห้าบวก ห้า ไอ เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น part ของลบแทน หรือถ้าเรามีเป็นลบเนี่ยเปลี่ยนเป็นบวกอะไรอย่างนี้ นี่คือ conjugate เราสามารถทำในรูปแบบเดียวกันก็คือ เพราะว่าถ้าจะเป็นรูปของ a บวก bi เนี่ยมันง่ายใช่ไหมครับ ก็คือเราก็แค่เปลี่ยนเป็นลบเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เราคำนวณมาแล้วมันเป็นของ part ของรูปชนขั้วเนี่ยเราคงขี้เกียจใช่ไหมครับเราใส่ห้าสิบ แล้วใส่ conjugate เอาได้ อืมก็จะมาเป็นแบบนี้ ครับผมไป conjugate นี่ก็น่าจะหมดจริงๆแล้วครับ